Self-Sufficient Heart หัวใจที่พึ่งพาตัวเองได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Anchor Day ผม นายมีสุข มีพอดแคสต์สำหรับวันที่หัวใจเหนื่อยล้า และกำลังมองหาความเข้าใจ วันนี้เราจะมาพูดถึงความรู้สึกที่หนักอึ้งที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษย์ คือความรู้สึกโดดเดี่ยว ที่เกิดจากการไม่มีใครเข้าใจเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความฝัน เป้าหมายในการทำงาน หรือแม้แต่ความรู้สึกซับซ้อนที่เราแบกไว้ คุณอาจเคยได้ยินประโยคที่ว่า ไม่มีใครเข้าใจเราหรอก และวันนี้เราอยากจะบอกว่า นั่นคือเรื่องจริง และมันก็ไม่เป็นไรเลยครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการตามหาความเข้าใจจากภายนอก คือการที่เราต้องไม่ทอดทิ้งหัวใจของเราเองไปซะก่อน ส่วนแรกเลยครับ ยอมรับความจริง เราคือโลกที่ซับซ้อนทำไมเราถึงรู้สึกว่าคนอื่นไม่เข้าใจคำตอบง่ายๆ คือ เพราะโลกภายในของเราซับซ้อนกว่าที่ใครจะมองเห็นได้จากภายนอกครับ ลองนึกดูสิครับ เราแต่ละคนมีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกัน บาดแผลที่เราซ่อนไว้ ความกลัวที่เราไม่เคยเอ่ยถึง ความคาดหวังว่าคนอื่นจะเห็นทุกสิ่งที่เราเป็น และเข้าใจทุกเหตุผลที่เราตัดสินใจ คือความคาดหวังที่ผิดพลาดตั้งแต่แรก นักจิตวิทยาบอกว่า มนุษย์เราสื่อสารกันผ่านคำพูดเพียง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ส่วนที่เหลือคือภาษากายและน้ำเสียง แล้วสิ่งที่อยู่ในหัวใจเราล่ะ มันไม่มีคำพูดที่จะถ่ายทอดได้ทั้งหมดหรอกครับ การยอมรับว่ามนุษย์ทุกคนต่างโดดเดี่ยวในประสบการณ์ของตัวเอง ไม่ได้แปลว่าคุณต้องเศร้า แต่มันคืออิสระที่จะทำให้คุณหยุดวิ่งตามหาการอนุมัติจากสายตาคนอื่น หากไม่มีใครเข้าใจคุณอย่างสมบูรณ์แบบ ก็ไม่เป็นไร นั่นไม่ได้แปลว่าคุณผิดปกติ แต่มันแปลว่าคุณมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ลึกซึ้งต่างหาก ส่วนที่สองคือ กับดักของการรอความเข้าใจ เมื่อรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ เรามักจะติดอยู่ในกับดักของการรอคอย เราอาจรอให้เพื่อนมาถาม รอให้คนรักมาปลอบโยน รอให้เพื่อนร่วมงานเห็นค่า การรอนี้จะกลายเป็นการมอบพลังและอำนาจในการกำหนดความรู้สึกของเราไปให้คนอื่น เมื่อพวกเขาไม่เข้าใจหรือตอบสนองอย่างที่เราหวัง หัวใจของเราก็จะยิ่งทรุดลง เรากำลังเสี่ยงที่จะทิ้งใจตัวเองโดยไม่รู้ตัว การทิ้งใจตัวเองคือ การที่เราหยุดฟังเสียง ความรู้สึกข้างใน ปฏิเสธ ความต้องการของตัวเอง เพียงเพราะกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าแปลกหรืออ่อนแอ ตัดสินตัวเองอย่างรุนแรงตามคำวิจารณ์ของผู้อื่น ในฐานะมนุษย์ เราต้องการความเชื่อมโยงครับ แต่เราต้องจำแนกให้ออกระหว่างการเชื่อมโยง กับการพิสูจน์คุณค่า คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาพิสูจน์ว่าความรู้สึกของคุณมีค่า เพราะมันมีค่าเสมอ เพียงเพราะมันเป็นของคุณ ส่วนที่ สาม คือ การทอดสมอจิตใจไว้กับตัวเอง หัวใจสำคัญของวันนี้คือ เราอย่าทิ้งใจตัวเองนะครับ การที่เราอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาความเข้าใจจากภายนอก ไม่ได้แปลว่าคุณต้องเข้มแข็งแบบแข็งกระด้าง แต่มันคือการมี self compassion หรือความเมตตาต่อตนเอง ลองทำแบบนี้ดูนะครับ ลองสวมบทบาทเพื่อนรักที่ดีที่สุด ลองจินตนาการว่าคุณกำลังเป็นเพื่อนรักที่สนิทที่สุดของตัวเอง เมื่อคุณรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเลยว่าทำไมเราถึงตัดสินใจแบบนี้ แทนที่จะตอกย้ำตัวเองว่าเรามันแปลก หรือทำไมเราถึงอ่อนแอจัง ให้พูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ เราเข้าใจการตัดสินใจนี้นะ มันยากสำหรับเธอ แต่เราอยู่ตรงนี้เสมอ เราเห็นความพยายามของเธอนะ การพูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยนคือ การโอบกอดหัวใจที่กำลังถูกทอดทิ้งไว้ ลองเป็นพยานที่ซื่อสัตย์ คุณต้องเป็นพยานที่ซื่อสัตย์ที่สุดในเรื่องราวของตัวเอง เมื่อคนอื่นมองว่าคุณโกรธเกินไป แต่คุณรู้ว่านั่นคือความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ จงเชื่อความรู้สึกของตัวเอง เมื่อคนอื่นบอกว่าความฝันของคุณไร้สาระ แต่คุณรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อทำ จงเชื่อวิสัยทัศน์ของตัวเอง อย่าปล่อยให้คำจำกัดความของคุณถูกเขียนโดยคนอื่น คุณเท่านั้นที่มีปากกาอยู่ในมือ เคล็ดลับเพื่อก้าวต่อไป แล้วเราจะใช้ชีวิตต่อไปในวันที่รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจได้อย่างไร นี่คือเคล็ดลับง่ายๆ ที่คุณนำไปใช้ได้เลยครับ กำหนดเขตแดนที่ชัดเจน หรือ set boundaries เมื่อคุณรู้ว่าใครไม่เข้าใจ อย่าพยายามอธิบายซ้ำๆให้เหนื่อยเปล่า ให้ถอยออกมา แล้วใช้พลังนั้นเพื่อไปทำสิ่งที่เติมเต็มตัวเองแทน การกำหนดขอบเขตคือ การบอกตัวเองว่า ฉันเคารพพลังงานของตัวเองมากพอที่จะไม่ใช้มันอย่างสูญเปล่า ค้นหา tribe ที่คุณรู้สึกปลอดภัย แม้จะไม่มีใครเข้าใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จงหาคนที่เข้าใจในคุณค่าหลักของคุณ อาจจะเป็นเพื่อนเพียงคนเดียว หรือกลุ่มเล็กๆ ที่คุณไม่ต้องพยายามมาก เพื่อจะเป็นตัวคุณเอง เขียนไดอารี่หรือ journaling การเขียนคือการทำให้ความรู้สึกที่ซับซ้อนเป็นรูปธรรม เมื่อคุณเขียนออกมา คุณจะกลายเป็นทั้งผู้เล่าเรื่อง และผู้ฟังที่ดีที่สุดของตัวเอง ทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นในที่สุด จำไว้เสมอครับ ความเข้าใจที่แท้จริง เริ่มต้นจากภายใน หากคุณเข้าใจและยอมรับตัวเองได้อย่างไร้เงื่อนไข คุณจะพบว่าความต้องการการยอมรับจากภายนอกจะค่อยๆ ลดลงไป ไม่มีใครเข้าใจเราก็ไม่เป็นไร ขอแค่คุณอย่าทิ้งหัวใจตัวเอง ในวันที่โลกภายนอกดูเหมือนจะหันหลังให้ จงหันกลับมาดูแลตัวเอง โอบกอดตัวเอง และเชื่อมั่นในเส้นทางของคุณ ขอให้คุณมีหัวใจที่เข้มแข็ง และเมตตาต่อตนเองครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ